สวัสดีครับชาว YouTube ครับ วันนี้เราไปนอกสถานที่ไปดูน้องคอกี้อายุ 7 เดือน เราไปดูหน้างานพร้อมกันครับ มีพฤติกรรมแสบขนาดไหนถึงเจ้าของต้องให้ผมไปดูครับ ไปติดตามชมกัน Let's go!
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
นี่จะบอกข่าวผมคนเดียวเหรอ มีหนมไหมมีหนมไหม
เห่าอัน
ใช่ใช่ป้าเขานอนอยู่ไง
ปลาชอบ
อ้าวออกปลา happy เหรอ
ปลา happy แต่ว่าไม่อยากให้ขึ้นโต๊ะแต่ว่าโซฟาคืออนุญาตแค่ที่เดียวที่อยากให้ขึ้น
อ่าฮะไปหาป๊าป๊าตอนนี้เขานอนอยู่นี่คือป๊าเขา happy
ใช่
โอเคโอเค ถ้า happy ก็ต้องยอมครับ สิ
ถ้าไม่ชอบตะข่าย โอเค
ผมลองอันนี้ก็ได้คันนี้
ลองนมก็ได้ค่ะนม
เนี่ยนี่กิน เฮ้ย
กินครึ่งหนึ่ง
กินครึ่งเดียวผมขอไปที ลอง
I will go buy some dog food. โอเค
แม็กไม่มีอะไรที่แม็กอยากจะได้เลยอะแม็กมีแต่อาการอยากจะข่มคนอะแล้วเวลาเราเล่นกับเขาเราทำไงครับอะไรเป็นรางวัลอะกอดเหรอ ไม่ ปล่อยมันไปอย่างเงี้ยเหรอ
แค่เล่นแล้วก็เหนื่อยเหมือนให้เขาใช้ energy ให้หมด
เหมือนแม็กไม่มีกติกาอะไรเลยอะ
No rule
คือแม็กเฉลยมากว่าไม่มีอันนี้ผมขออนุญาตครับเดี๋ยวใส่ตัวนี้เนาะ
ค่ะค่ะ
วางไว้ก่อนนะครับแม็กแบบที่ผมไม่เอาแต่ใจไปเรื่อยอะคำว่า stay เหรออ่ะดูเล่นๆก่อนดูหูดูที่หูสามเหลี่ยมนะครับลองแอบดูก็ได้ตอนนี้เขานอนอยู่ตรงนู้นถูกไหมแต่ดูหูนะหูเป็นอย่างนี้
เหมือนทำอื่น อืม
แสดงว่าแม็กอะเขาเลือกที่จะอยู่เองแล้วแม็กไม่ได้รู้สึก
อืม
relax ครับตอนนี้มีทั้งคุณแฟนถูกไหมและคุณพ่อแต่แม็กเขาไปอยู่ตรงนั้นนะเขาคือเฝ้านะแต่แค่อาการเขาไม่เห่าเห็นหูไหม
เฝ้าใครคะ
เพราะผมเขาไม่รู้สึกถึงความปลอดภัยหรือ
อ๋อ
secure ครับถ้าเขาคำว่า secure คือถ้าสมมติเขารู้สึกว่า
ปู่เขาต้องลูก
ใช่ใช่ลูกแล้วลูกแล้วต้องทางไอ้อย่างเงี้ยแม็กเขาเลือกที่จะไม่เห่าเอง
อ๋อต้องไปข้างหลังด้วยเหรอ
ใช่ใช่นี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับเราจะรู้สึกว่าแม็กอะมันนอนเฉยๆนี่ถูกไหมเห็นไหมมันจะเป็นวิต่อวิซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะรู้ตลอดเวลาเห็นไหมแต่พอเขามองผมพอมองผมปุ๊บหูเด้งกลับมาอ่ะนี่ฮะเห็นกระดิกไหมคราวนี้ผมว่าแม็กฉลาดจนเจ้าของรู้สึกว่าไม่รู้จะ control มันยังไง
ฉลาดเกินคนแล้วอ่ะ
มันฉลาดมากแต่จนเจ้าของรู้สึกว่าไม่รู้จะเบรกมันยังไงแม็กเขาเป็นหมาเรื่องกินขนาดไหนครับอย่างอาหารตัวนี้กว่าเขาจะกินหมดเนี่ยเราต้องใส่ท็อปปิ้งเราต้องใส่อะไรมา
แล้วหนูก็เรียกว่าไงอะก็ขี้เกียจจะเอาไปยัดปากหรือว่าคือทำมาทุกวิถีทางแล้วไม่ให้กินทั้งวันก็ไม่กินอยู่ดี
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยคือจะกินก็คือจะกินเองอะไรอย่างเงี้ย
คือระวังบุฟเฟ่ไว้เหรอ
คือเมื่อก่อนนะคะวางเช้าวางเย็นหรือแบบจนเหลือแค่มื้อเดียวบางทีเขาก็ไม่อยากกินเขาก็ไม่กินจนแบบก็ไม่รู้กลัวหมาไม่ได้กินก็เลยแบบกินบ้างคายบ้างตีสองตีสามเขาจะมากินของเขาเอง
แล้วเราทำยังไงอ่ะ ก็ไม่เป็นเวลาสิ
ใช่
ใช่ไหมแต่เราก็ happy กับเขา 80-90% เรา happy เขาถูกไหมแต่มันมีเรื่องไอ้ที่กระโดดห้าม no แล้วไม่ฟังถูกไหม
ใช่ ใช่แล้วก็เราอยากแบบว่าพาเขาไปข้างนอกแล้วก็แบบเดินในสายจูงเหมือนหมาปกติอ่ะแบบ
เดินได้
เออแบบ
happy หน่อย
ไม่ใช่ว่าพาไปไหนไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
มันไปข้างนอกเป็นยังไงนะ
ไปข้างนอกหนูเคยใส่สายไปสะบัดจนสายหลุดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนพยายามถอยถูกป่ะ
ได้
พอมันหลุดได้ปุ๊บมันทำไงมันอยู่กับที่วิ่งเลย
ก็วิ่งเลยค่ะวิ่งเลยลานจอดรถแถวแถวทองหล่อ
ผมเห็นละว่านี่จะทำไงเวลาเล่นกับเขาอะเล่นกับเขาหรือทักกับเขาครับตอนยืนสี่ขาเท่านั้น Good boy ตัวนี้สมมติอย่างนี้ปุ๊บให้ถอย
อืม
Good boy แม็ก
อื
เพราะว่าแม็กอะไม่กินขนม
ม ฮัลโหล เก็บของ
เห็นหูแม็กไหม นี่คือหูสามเหลี่ยมต่อให้แม็กไม่เห่าแต่หูเป็นอย่างเงี้ยครับคือไม่โอเคพอมันไม่โอเคอย่างเงี้ยแสดงว่าความคิดอันนี้มันจะมีลูกนะแต่ผมรู้สึกว่าอันนั้นคือเนี่ยแม็ก โอเคไหมลูกพอไม่กินขนมน่ะ มันจะเรียงลำดับความคิดเขาค่อนข้างจะยากแน่นอนต้องชิงจังหวะเอาเวลาเล่นกับเขาครับเวลาจับเขาอะให้เขายืนสี่ขาเท่านั้นต้องสี่ขาเท่านั้นเลยนะเพราะว่าถ้าไม่สี่ขาผมว่าเขายังโดดถ้าคุณเจ้าของไปเล่นกับมันมันจะโดดใส่เลยลองเลยครับถ้าสมมติว่าครับเราลองสร้างสถานการณ์เล่นนะครับ
ค่ะออกไปข้างนอก
สมมติออกไปข้างนอกใช่ไหม10 วิหรือ5 วิครับแล้วลองเปิดประตูเข้ามาผมอยากรู้ว่าเจ้าแม็กอะอยากกระโดดนิดนึงได้ไหมเดี๋ยวผมจะได้หาจุดแก้ให้แล้วเดี๋ยวผมจะได้สอนคำว่าไม่ให้ดูว่าเขาจะมีคำว่า no ได้ไหมขอแค่15 วิหรือ10 วิพอนะครับ คุณอีฟลองเดินมาแล้วชมมันหน่อยตอนเนี้ยตอนที่มันนอนเนี่ย
ชอบ
หูไม่รู้เลย
ก็ชอบอ่ะ
มาอย่างเงี้ยถอยถอยถอยแล้วคุณอีฟยืนเฉยพอมันยืนสี่ขาคุณอีฟจับตัวมันแล้วชม
ก็ชอบ
ทำไมผมรู้สึกว่าคนละคุณอีฟจับแล้วมันถอยอะแม็กมาครับ come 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 อีฟตอนเด็กๆเคยวิ่งมันปะวิ่งให้มันตามมาตอนเด็กๆแล้ววิ่งตามกัดขาพี่ปะ
เด็กไม่ได้ทำแต่ทุกวันนี้เหมือนตอนเล่นลูกบอลกันนะคะเหมือนบางทีแบบน้องเขาก็เหนื่อยขี้เกียจไปหยิบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องวิ่งนำเขาก็จะวิ่งตามแต่เขาวิ่งตามอ่ะเขาไม่ได้วิ่งไปหาลูกบอลนะเขาวิ่งกัดขาก่อนค่อยไปหาลูกบอล
ทุกวันนี้เป็นอย่างนี้ถูกไหม
ใช่กับเป็นก็เป็น
ต้องเลิก ว่าอันนี้เขาเห่าต้อนที่ผมถามมาเพราะผมเห็นภาษาร่างกายมาแล้วมันเริ่มเห่าต้อนพอผมเล่นกับแม็กอะแล้วแม็กอะมันใช้กระโดดไปกระโดดมาแล้วมันเห่าต้อนมันใช้สัญญาณในการต้อนแกะมันก็เลยต้องมาขุดดูว่าคุณกิฟยังทำเหมือนแกะไหมคือวิ่งหนีมันแล้วให้มันวิ่งตามอะ
อ๋อ
แต่ถามว่าวิ่งได้นะแต่คราวนี้คุณกิฟอาจจะต้องใส่ symbol สัญลักษณ์ว่าแบบวิ่งเล่นจะแบบไม่มีแบบวิ่งจุดๆแล้วยั่วมันไม่เอาหนูไม่กินหนมมันยากเลยนะลูก แม็ก sit sit ทาน
แม็ก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยเขา ไม่แม็ก เก่งมาก Good boy No sit เก่งมาก Good boy No เก่งมาก Good boy Good boy
เขายอมแล้วนะ
Good boy
เขารู้แล้ว
You can sit เก่งมาก Good boy No sit Good boy No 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 วิ่งงับด้วย ผมด้วยอ่ะ Sit Max No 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 Goodbye No Goodbye No No Goodbye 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 นะ Goodbye No No Goodbye Max Max sit Max Lay down ได้เปล่าเอาสักท่าโอเค Good job Good job เด็กดีป่ะ Good job Stay Good job ไปไหนล่ะแต่ you going วะ Sit Good job เก่งมาก Good boy แม็กทำ ติ๊งติ๊งหน่อยคิด Sit No Good job Stay Good job Stay Good job เครียดเหรอหายใจแรงอ่ะ Good job เห็นหูไหมครับ Max No No Max sit No Good job Good job ผมเห็นแล้วแม็กจะ challenge อยู่3ประมาณ3หรือ4ทีแล้วก็คำว่า sit อ่ะแม็กรู้แน่ๆรู้ชัวร์ๆแต่ว่าแม็กอ่ะเขาอยากรู้ว่าถ้าเขาโดดอย่างเงี้ยผมเดาก่อนแต่ว่าเวลาโดดเงี้ยคุณอีฟจะเรียกชื่อแม็กแล้วก็ด่าเป็นวลีป่ะแม็ก stop
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
ผมรู้สึกว่าเป็น bad intention เพราะว่าผมลอง2รอบอ่ะผมรู้สึกว่าผมเจออย่างนั้นผมเห็นอย่างนั้นกับแม็กแต่แม็กเขารู้จักเพราะว่าเขารู้จักคำว่า stay ไหม
รู้จักค่ะ
แต่ทำบ้างไม่ทำบ้างถูกไหม
ใช่
เดี๋ยวผมลองอีกทีนะ ปึ๊บ sit no good job เขาพยายามข่มนะคือไอ้ขึ้นตัวครับคืออาการข่มแล้วก็พิงตัวนี่ก็คืออาการข่มนะแต่ว่าเขาโดนเนี่ย no good job stay good job No Max no เก่งมาก good job no sit Max Max sit เก่งมาก
ต้องมาพิง
ใช่กัดเลียทับพิงคือการข่มครับเพราะถ้าเขาเสีย balance เขาทำตามจริงแต่เขาอยากจะรู้ว่าเขายังเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์ที่สามารถ control ได้
เปีย
เลียด้วยกัดกัดก็คือ snap อะครับทับก็คือนั่งตักแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียก smack อะครับอย่างเช่นเรียก smack แล้วแม็กวิ่งมาแล้วเขาขึ้นตัวหรือเลียอันนั้นผมถือว่าอ้อนอารมณ์ที่ผมทำตะกี้นิดนิดหน่อยหน่อยแต่จังหวะแรกอะเป็นจังหวะที่ผม control เขาเขารู้สึกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากกับเขากับตัวผมอะ ผมเป็นคนเริ่ม เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นคนเริ่มแล้วน้องหมาต้องคอยตามทำอะมันจะเริ่มคิดแล้วคราวนี้พอมันคิดอย่างนี้ได้ตรงล็อกเราอะ ranking ในหัวมันอะมันจะรู้สึกว่าเอ้ยผม above กว่ามันสิ่งที่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าแม็กอะมันแกล้งเราทุกคนอะหรือว่าพยายามสุ่ม random ทำเพราะมันรู้สึกว่าตัวมันอะ ranking สูงสุดแล้วคนในบ้านอะคือ ranking เต็มมันเพราะฉะนั้นคือถ้ามุดหลอกล่ออย่างนี้ทำท่าน่ารักอย่างนี้โอกาสที่จะได้ตามที่เขาต้องการจะสูงผมอยากให้อีฟลองได้ไหมลองเอาแค่ trick แบบที่ผมทำแก้ลองเรียกชื่อแม็กแล้วเวลาเขาโดดขึ้นมาให้คุณอีฟนะครับผลักเขาออก
ค่ะ
no หนึ่งครั้งนะเวลา no นะครับเวลา no พยายามทำให้เสียงมัน balance ที่สุดคือ no สั้นๆ no แล้วเวลาผลักนะครับไม่ต้องผลักแรงจนกระทั่งกลิ้งแล้วก็ห้ามผลักเบาคำว่าผลักเบาคือแบบยืดค่อยๆยืดมืออย่างเงี้ยไม่เอาผลักก็คือแบบนิดนึงให้มันกระเด็นออกไปพอเขาหยุดเสร็จปุ๊บ เขายืนนั่งหรือยืนขาครับให้คุณอีฟจับตัวแล้วชมเขา good boy หรืออะไรก็ได้ที่คุณอีฟถนัดเนาะ
แม็กซ์มาแล้ว มาหาอีฟละ ไม่มาละ
ลองนั่งยองๆดู ธรรมดามันมารยาทดีอย่างงี้ไหมเนี่ย
ไม่
ผมว่าเอ๊ะทำไมมารยาทดีอย่างงี้มันก็ไม่ควรจะผมก็ไม่ควรต้องมาป่าวะ
หรือว่าหนูเรียนรู้เร็วลูกฮะ
งั้นคุณอีฟงั้นเราเพื่อ double check คุณอีฟลองใหม่เดี๋ยวคุณอีฟยองๆตรงนู้นแล้วเรียกแม็กไปครับ double check หน่อยลองดูเนาะ เรียกชื่อก่อนโดนตัวนะ
แม็กซ์มานี่ แม็กซ์มานี่มาหาอีฟเรา
ธรรมดาถ้าคุณอีฟนั่งตรงนั้นแล้วเรียกมันจะเป็นไงครับจะโดดขึ้นโซฟาปะเอาที่ประจำของคุณอีฟครับ
มาแล้ว
ไอ้อย่างเงี้ยบอกแม็ก down ลงมาก่อน
แม็กซ์ go down
ผลักเราก็ได้นะอุ้มก็ได้นะโอเค แล้วถ้ามุดเขาโดดขึ้น10 ครั้งคุณอีฟเอาลงแล้วอย่างเงี้ยคุณอีฟลองตบแม็กเล็กแม็ก up
แม็กซ์ come here
อ่ะคุณแม็กคุณอีฟเห็นอะไรเมื่อกี้มันขึ้นถูกป่ะพอคุณอีฟเอาลงอ่ะมันไม่ขึ้นอันเนี้ยจังหวะคือมันกำลังเคาน์เตอร์คุณอีฟอยู่นะถ้าคุณอีฟสั่งมันจะไม่ทำการใช้ชีวิตคืออันนี้ครับคือบางทีมันเคาน์เตอร์แบบง่ายๆมากเลยแบบถ้าสั่งฉันจะไม่ทำแต่ลองคุณอีฟเผลอๆเดี๋ยวมันจะโดดขึ้นมาคราวนี้คุณอีฟต้องสั่งให้ได้คือคุณอีฟลองนะครับลองเรียกแม็กแต่เสียงเป็นวอสดิสนีย์ ลองดูให้มันตื่นเต้นให้มันเล้า
Maxie, the corgi, come here.
สุนัขจะชอบเรื่องสนุก
Come on.
Sit
Oh my god.
เห็นไหมอันนี้คือเสียงที่ผมอยากได้คือให้เสียงมันอีก volume หนึ่งเพราะฉะนั้นคือเวลาเสียงที่มันสนุกครับมันทำตามเสร็จปุ๊บเวลาเราชมครับคำว่า good boy เนี่ยมันก็มีผลนะจะสังเกตว่าผมจะดัดเสียง good boy เพื่อให้มันรู้สึกว่าเสียงมัน unique มากคือเสียงเนี้ยมันไม่ได้ฟังทั่วไปถ้ามันทำถูกทางมันจะได้ยินเสียงที่เราต้องการเห็นปะ
No.
เห็นปะนี่คือจังหวะเคาน์เตอร์แม็กขึ้นเองการใช้ชีวิตคุณอีฟต้อง control เขาจังหวะแรกลองนั่งแล้วเรียกครับ
Maxie, come here. Maxie. ก็ดุเยอะนะ
เวลามันทำผิดดุเยอะใช่ไหม
ใช่
ผมก็เลยรู้สึกว่าแม็กอะ เกิดอาการสับสนแล้วไม่ไว้ใจว่าตกลงขึ้นได้จริงเปล่าวะ เราจากท่าที่แม็กเขาทำคือผมรู้สึกว่าบางครั้งอะเวลาคุณอีฟอารมณ์ไม่ดีมันมาปอกมันมาพูดเปี้ยนอะคุณอีฟจะดุมันไหม
ดุ
ใช่ไหมเพราะหมามันเฉลยมันรู้สึกสับสนยังไงดีวะได้ไหมแม็กมันสับสนแม็กมันเฉลยอะอีกนิดได้ไหมลองดู
Maxie, come here. Maxie, come here.
มันฟังนะเพราะหูมันกระดิกแต่มันไม่กล้าเพราะมันไม่รู้ว่าขึ้นได้หรือเปล่าเดี๋ยวเห็นหน้ามันละตาผมบ้างนะต่อเนื่องเลยนะแม็กซ์อายา
Maxie, Maxie.
sit sit ก่อน sit good job
แต่ก็ลู่หลังแล้วนะคะใช่ไหม
ใช่แต่มันลู่ไม่ต่อเนื่อง มันจะเป็นวิต่อวิ เห็นไหม จริงๆอ่ะแม็กอ่ะมีความง่ายนะถ้าคุณอีฟดูว่าอ่านจังหวะขาดเพราะว่าแม็กอ่ะข้อเสียของแม็กตอนนี้คือแม็กอ่ะไม่ food drive น้อย food drive น้อยคืออาการชอบกินต่ำมากการที่มันสามารถเลือกกินได้เยอะหรือกินของคนที่อร่อยกินหอมได้บ่อยอันนี้พูดตามโจทย์เนาะไม่ได้อะไรนะไม่ได้บอกบวกหรือลบนะพูดตามโจทย์นั่นคือคราวนี้เวลา food drive มันน้อยอ่ะเวลาให้ขนมหรืออาหารเขาอ่ะเขาไม่ค่อยกินคราวนี้สิ่งที่คุณอีฟจะทำอ่ะแล้วก็เหนื่อยกว่าบ้านอื่นเล็กน้อยอ่ะชิงจังหวะให้ขาดชมเสียงสูงให้บ่อยเวลาแม็กทำถูกใจแล้วคุณอีฟรู้สึกว่าคุณอีฟเป็นคนสั่งอ่ะแม็กซ์เก่งมาก good boy good job อะไรแบบเสียงบิดไปเลยครับเพราะว่าผมรู้สึกแล้วว่าพอผมชิงจังหวะคุณอีฟทำได้เล็กน้อยอ่ะหูมันกระดิกบ่อยมากคุณอีฟเอาสายเนี่ยคล้องคอเดี๋ยวเราจะเริ่มลองสอนเดินดูตัวเองขนาดนั้นว่าแบบอุ้ยมันใส่ปุ๊บมันต้องเดินได้เลยไม่ให้เขาชินกับสายก่อนว่านี่คือเรื่องปกติที่จะต้องเกิดขึ้นแหละหายใจแรงไหมครับนั่นคืออาการเครียดผมเรียกเครียดในทางบวกเห็นหูไหมคราวนี้คุณอีฟลอง sample ง่ายๆน้องให้เขาชินกับคุณอีฟกับการบังคับการใส่สายก่อนคือแม็กซ์อะไรก็ได้ว่าให้ทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกดีเดี๋ยวสักพักพอเขาไม่สนุกครับเขาจะเริ่มเขาเอง
Maxie,
แล้วก็เดินไปด้วยกันใช่ไม่ต้องไปสนใจเวลาเขากัดสายแล้วก็ไม่ต้องดึงตึงครับปล่อยเขากัดไปอยากกัดกัดไปแลกกันเดินกลับมาก่อน แล้วคุณอีฟก็เดินไปที่ประตูเดินไปที่กระจกปล่อยให้เขาเรียนรู้ก่อนว่าสายมันจะไม่หลุดจากคอไปก่อนไปก่อนถ้ามันไปกรีดใช้ได้ถ้าเอาจริงเดี๋ยวคุณอีฟนั่งตรงนี้แล้วคุณอีฟชมเขา good boy
Good boy.
เอาสายออกโอเคสายออกแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนอย่าให้เขารู้สึกทำลายได้แล้วเราก็ปล่อยฟรีให้เขาหงุดหงิดให้เขาแสดงออกมาครับว่าเวลาเขาโดนบังคับว่าเขาหงุดหงิดขนาดไหนปล่อยมันคิดเราค่อยๆเป็นเรื่องปกติมากเลยอะมันโดดปุ๊บคุณอีฟ no แล้วคุณอีฟพยายามเคาน์เตอร์จังหวะด้วยการจับด้วยการที่เขาอะยืนสี่ขา good boy ทุกครั้งที่เขายืนถูกต้องถูกใจชม good boy คุณอีฟลองดูเรียกมาไหม
Max, come here.
ไม่แกล้งเฉยๆเลยแบบเอาใหม่เรียก แล้วก็สั่งมัน sit ได้ไหมครับ
Stay.
ทำไมใช้คำว่า stay รวมกันเหรอ
Sit. Stay.
เดี๋ยวไอ้ stay กับ sit ทำไมคุณอีฟถึงเอามารวมกันมันมีนัยยะอะไรไหมหมายเราพูด stay มันจะ sit เหรอ
อืม แบบหยุดแล้วก็จะนั่งลง
แกล้งเฉยๆเพราะดูหูครับลู่ตลอดเวลาเลยลู่คืออาการที่รู้สึกผ่อนคลายและ relax แต่มันก็ยังมีเหลี่ยมว่าถ้ามันไม่หยุดตามที่คุณอีฟต้องการ
อีทำยังไง
อีกคุณอีฟจะทำยังไงและตัวเขาจะมีผลอะไรบ้างไหม
แล้วอย่างนี้ต้องทำไงต่อ
ถ้าเป็นผมเหรอสมมติเราเห็นแล้วว่าน้องหมามีเหลี่ยมในการแบบเหมือนกับบิดนิดนึง คุณอีฟต้องทำให้มันจบก่อนที่มันจะมีเหลี่ยมบิดเอาไว้ อย่างเช่นเรียกปุ๊บ ถ้าบอกมัน sit แล้วมันไม่ sit อะครับก็ต้องชมไปเลย Good job ไปก่อนที่มันไม่ใช่วิ่งมาแล้วกระโดดเก่งมาก
Good job น่ารักจังเลย Good job
ใส่จังหวะตรงที่ว่ามันไม่โดดตะกายต้องรอให้มันโดดก็
แดงละ
โอ้โหอันนี้คือขาของรอยของวันนี้เหรอ
แพ้ค่ะเป็น
อ๋อแพ้เล็บมันผื่นเพราะว่าผมก็โดนแต่ผมยังแบบไม่ได้เป็นผื่นมาก แน่ไม่อยู่ ธรรมดามันจะกระโดดไหมตอนแรก
กระโดดค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นแสดงว่าแม็กเริ่มเข้าใจแล้วว่าถ้ายืนสี่ขาโอกาสจะจับตัวเยอะหน่อยอันนี้มันมีขนมอะไรที่แม็กมันจะชอบไหมครับ
มีค่ะ
ถ้ามีก็ง่ายเลยครับมันจะได้เข้าใจไวขึ้นอ๋อ ยี่ห้อสุดฮิต
Taxi.
อยากรู้
Hey. No.
ดันท่อออกใช่ อย่างเงี้ยชม
Good job. No.
ถูกเวลาคุณอีฟชมคุณอีฟต้องตัดจังหวะให้ไวหน่อยกูจ็อบเสร็จปุ๊บให้เอามือออกเลยอย่าต่อเนื่อง
Good job.
พอ
Maxie, come here.
จริงไหม
Good job.
โอ้แสดงว่าชอบจริงเว้ย
Good job.
พี่ต้องสั่ง sit ได้ไหม
Max, sit. Sit. Sit.
Good job
Good job.
แล้วให้หนมโอเคเฮ้ยแต่ดีขึ้นผมลองดูว่ามันจะทำอะไรได้มั่ง Good job. Good job. No. Sit. Good job. ฝึกให้เขาไม่กระโดด
เขาไม่นั่ง
ปล่อยเขาคิดปล่อยเขาคิดปล่อยเขาคิดไม่เป็นไรนิดหน่อยนิดหน่อย
No.
ถูกปล่อยเขาคิดจังหวะแรกเขาอาจจะงงๆหน่อยว่าเอ๊ะต้องทำยังไง ก้นถึงพื้นปุ๊บชมทันทีนะ
Good job. Good job.
แล้วเวลายื่นให้นะครับคุณอีฟอาจจะแบบใส่มือแล้วแบมือให้เขาอย่างนี้แต่ว่าไปถึงปากเลยนะคราวนี้คุณอีฟลองนะครับหน้าประตู ลองดูว่าเขาคิดได้ไหม เราพยายามอย่าให้เขากระโดดให้เขาคิดเยอะๆครับเราจะได้ไม่ต้องสั่งทุกเรื่อง เห็นดูไหม eye contact คือการมองนะ คิดไม่ทันอันนี้ถือว่าคิดไม่ทัน ลองคุณอีฟลองเรียกเรายืนตรงนี้เรียก
Maxie, Maxie, Maxie. ฮะ
เวลาเรียกมาเราใช้คำว่าอะไร
แม็กซี่เฉยๆค่ะ
ไม่มีวลีอื่น
ไม่มี
ผมแนะนำว่าควรเพิ่มไม่งั้นแม็กซี่จะไม่รู้ว่าเรียกทำไม
อ๋อ Come here.
Maxie, come here. Come here, Maxie. Come here.
ยืนออกยืนขึ้นแล้วให้เขาคิดนั่งชมแล้วให้ขนม ไม่ใช่คุณอีฟมายืนหมายถึงว่าแม็กซี่ท่านนั่งอ่ะก้นถึงพื้นแล้วค่อยชมแล้วให้ขนม
อ้าว
You give real.
ให้เขาคิดเยอะๆเพราะว่าเราสอนนะครับเราจะสอนเขาตีกรอบ เดินออกเดินหนีเขาผลักเขาเหมือนเขาสุ่มดูว่ากระโดดแล้วได้ไหมอะไรได้ไหมเราจะให้เขาคิดทีเดียว ปล่อยมันคิดปล่อยมันคิดไม่มีปัญหา ถอย
No.
ใช่ มันคิดอยู่นะ แต่เรารอจังหวะที่เขาชม
Good job.
ใช่ใช่ใช่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คุณอีฟลองใหม่ปิด ชม
Good job. เหมือนเขา โดน distraction ง่าย
เขาไม่ได้โดนฝึกแต่เด็กไงครับเวลาไม่ได้โดนฝึกแต่เด็กเนี่ยเวลาน้องหมามันไม่เกิดความ secure อ่ะมันจะสนใจทุกอย่างที่มันรู้สึกไม่ปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเสียงการเคลื่อนที่แต่ตอนนี้เราจะให้เขาอ่ะมีหน้าที่น้อยลงโดยที่เขาอ่ะต้องมองคุณอีฟเวลาที่น้องหมาเขาฝึกแบบนี้มันมองคุณอีฟเรื่อยๆเวลาออกไปข้างนอกครับเขาจะสนใจสิ่งแวดล้อมน้อยลง แต่ตอนนี้เราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าพอเหมือนว่ามันมาลองแล้วมันไม่ได้อย่างใจอ่ะมันก็ลองสุ่มดูว่าเดินหนีเป็นยังไงเดินหนีแล้วสังเกตนะเดินหนีปุ๊บมันกลับมาเช็คคุณอีฟเดินตามไหมมันก็มองสุ่มไปทั่วนะแบบอีฟลองเรียกชื่อ
Maxie, come. Maxie, come here.
ถ้าเขาเดินตามไปหาคุณอีฟปุ๊บให้ชมแล้วก็ให้ขนมนะชมเลยแล้วก็ยื่นขนมมาที่ปากเขา
Good job.
ใช่เพราะตอนนี้เราจะแบ่งเราจะเปลี่ยนว่าเมื่อกี้แล้วมันยอมเดินมาก็จริงแต่มันไม่สุดอย่างน้อย cheer up มันก่อนเฮ้ยถูกต้องเรียกคือ come คือมา
อย่างน้อยก็มา
ใช่ อาจจะยังไม่ถึงเพราะมันยังไม่มั่นใจว่าไอ้คำว่า come เนี่ยต้องมาถึง step ไหน
Maxie, Maxie, Maxie.
เนี่ยมาลองดูว่าถ้ามันไม่เดินไปคุณอีฟจะเดินมาหามันไหมสิ่งที่คุณอีฟต้องทำก็คือทำให้มันสุดแต่มันยังเดิน move จากที่หนึ่งมาที่หนึ่งอ่ะก็ให้รางวัลไปก่อนจนมันเริ่มชินครับเดินลองดูเลย random จุดแล้วแต่เลยครับต่อให้มันมีหนมแต่มันต้องคิดแล้วก็แลกเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการคือไม่ตะกุยถูกไหม
No.
แล้วเวลาเดินหนีนะครับผมแนะนำว่าให้เดินแค่ก้าวเดียวอย่าเดินแบบปุ๊บเอาเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันเข้าใจว่ากลัวคือเราไม่ต้องการให้มันรู้สึกว่ากลัวแต่ให้การรู้สึกว่าถ้าโดนตัวเราอ่ะจะไม่ยอมไอ้พวกนี้เวลามันคิดเยอะๆครับมันจะเก่ง
No.
ใช่เดินก้าวเดียวถูกสะบัดถูกครับแล้วก็เดินก้าวเดียวปฏิเสธอย่าไปสู้กับมัน ชม
Good job.
ใช่
Good job.
ให้เขารู้สึกว่าถ้าอยู่ใกล้ๆเรานั่งทำตัวเรียบร้อยโอกาสที่จะได้คำชมและขนมจะเกิดขึ้นนั่นคือเวลาที่ผมให้ชมก่อนนะครับให้มันเข้าใจว่าถ้ามันทำดีอ่ะมันก็ได้ยินเสียงสูงเราละไอ้ขนมอ่ะคือโบนัสอาจจะมีหรือไม่มีแค่คาดหวังว่าแม่พอใจก็พอแล้ว เราลองเนาะ
สำลักสำลัก
พอดีเอาไปตรงนี้ ดูว่ามันคิดไหม ให้มันคิดเยอะ
No.
ๆใช่ใช่ถ้าเขายังลอง make sure ไปเลยว่าเอ้ยโดนตัวนี่คือไม่ได้ชม
Good job.
เดิมหวังว่ามันจะ perfect เดินมาแล้วนั่งเลย ไม่ต้องทดสอบ ชม
อุ้ย good job
อีกกี่อันสอง จุดเดิม
อยากไปการพันลึก Good job.
อีกอันหนึ่งใช่ไหมอีกอันหนึ่งอันสุดท้ายหลังรอบนี้เราจะเบรก
Good job.
อ่ะโอกาสขาลายจะหายไปละ โอเคพร้อมไหมคุณอีฟคุณอีฟลองเดินนะครับเดินตรงนี้แล้วก็ให้หนมชิ้นหนึ่ง แล้วก็ชม
Good job.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกัดเชือกบ้างมัน
Good job.
กัดสะบักด้วย
Good job.
โอเคช่างมันช่างมันผมว่าไอเนี่ยมันเคยตอนเด็กมันเคยเล่นเชือกเคยเล่นชักเยอะกันปะ
เล่น
เล่นใช่ไหมมันก็รู้ว่าเล่นชักเยอะอันเนี้ยให้เลยให้เลยอย่าให้มันรู้สึกว่ามันกัดเชือกสนุก
Good job, Max.
เห็นแล้วเห็นแล้ว
Good job.
มันดูไม่โอเคเท่าไหร่กับสายอ่ะคือมันสนุกกับสายอ่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้ามุดเดินระยะอย่างเงี้ยครับมันจะเดินอย่างเงี้ยสักระยะใหญ่เลยอ่ะ เอาเปล่าอ่ะ กัดสายทำไม เก่งมาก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  คือจ้า ไป
เก่งมาก
แม่มา
เก่งมาก
เก่งมาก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 ชอบเปล่าอ่ะสนุกเนาะ ใส่สายสนุกเนาะ go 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 เก่งมากทำ go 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 เก่งมาก good job good boy แล้วเราก็จะถอดออกก่อนเดี๋ยวเราจะพัก10 นาทีนะครับเลยอาจจะ5 นาทีแล้วก็เดี๋ยวให้คุณอีฟทำดูแต่อย่าให้ขนมนะ ลองผลักดูก็ได้ครับ
Max, no.
ไม่ทันแล้วมันต้องแบบต่อเนื่องครับคือมุส max no แล้วมันลงต่อครับก็ชมมัน good job รู้เยอะนะ
Max, no. Good job.
พอเรารู้สึกว่าเราเริ่มมีการห้ามแล้วมันก็จะหยุด ถูกไหมมันก็จะไปนั่งมันก็จะสุ่มแรนดอมดูนั่งอย่างนี้จะว่ายังไง ถ้าสมมติเราชอบสมมติว่าเรารู้สึกว่ามันนั่งบ่อยดีมันน่ารักดีบางทีเราอาจจะไม่ต้องไปตัดตัวครับเราเห็นปุ๊บเราก็พูดเลยแม็กก็จะ bookmark เอาไว้ว่าเฮ้ยแบบนี้นะ
แบบนี้เขา happy ไหม
happy สิถ้ามันไม่ happy ครับมันจะต้องหนีคำว่าหนีคือสมมติมันเกลียดเราหรือไม่ชอบเราอ่ะมันจะไม่ไปอยู่ใกล้ๆเราตอนนี้เรายืนเป็นวงกลมถูกไหมครับแต่เขาอ่ะ enjoy แต่สมมติว่าเขารู้สึกเกลียดกับวิธีการฝึกหรือไม่ชอบหรือไม่ถูกใจเขาเขาจะไม่มีทางอยู่ใกล้ๆเราเขาจะไปหามุมนอน
แบบนี้ถือว่าฝึกง่ายในระดับหนึ่ง
ถ้าเอาตรงๆก็ง่ายง่ายแต่ว่าเราไม่ได้ฝึกแต่เด็ก พอไม่ได้ฝึกแต่เด็กอ่ะสุนัขมัน random เองว่าอะไรทำได้ไม่ได้ซึ่งพอมัน random เองแล้วเราไม่รู้ว่าจะตอบโต้มันยังไงครับกลายเป็นภาพจำรู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรออันนี้ถือว่าง่ายเป็นไงเราตั้งตัวกันช้าไปหน่อยโอ้เด็กเลยเหรอ
แล้วก็
no
โควิด
อ่าฮะ
มาก็เลยแบบยาวๆเลย
เข้าใจครับเห็นไหมครับพอ no หนึ่งทีมันจะหยุดแต่ตอนแรกที่ผมเข้ามาโอ้โหแท็กอยู่นั่นน่ะ
Hello.
Good job เนี่ยครับแล้วก็ให้รางวัลมันหน่อยมันทำดีก็ให้มันรางวัลหน่อย
Hi. Better, a little bit better. No, no, not scared. Yeah, we just have to.
ใช่ แค่คาดหวังมอง ฉันทำถูกไหมฉันทำดีฉันทำดีไหม
No, it's fine. I just have to deal with it. It's fine. Yeah.
ก็ไม่โดดชนกล้องกันนะ
Yeah. Yeah.
เมื่อกี้ตอนเดินเข้ามาในห้องนั้นเขากัดสายไหม
ไม่กัดนะคะ
คือตอนนี้เราจะเอาแบบไม่กัดนะ
เธอขอขนมหน่อย
เวลาปล่อยปุ๊บเวลาเขาปล่อยเชือกเราให้ขนม
ก็ชอบ
ใช่ เดินแล้ว9 2 9แล้วเขาไม่กัดเชือกครับพอเห็นจังหวะที่ไม่กัดเชือกเราให้ขนม ออกให้ไงจะโดดทำไมล่ะNo good job sit good job ทำเอา เก่งมาก